สวัสดีนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ผมอยากทำมานานแล้ว คือการเอานาฬิกา Cartier ทุกโมเดลเนี่ยมานั่งรีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับ วันนี้ก็จะมีตั้งแต่ Panthère ที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะมี Ballon Bleu นะครับ จะมี Pasha จะมีแท้งแล้วก็จะมี Santos ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าครบทุกรุ่นเลย ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะถูกใจทุกคนกันครับ มาเริ่มต้นกันดีกว่า ตั้งแต่ รุ่นแรกที่ผมรู้สึกว่าเป็นรุ่นที่น่าจะมาภายในปี 2025 นี้มาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเทรนด์การแต่งตัวนาฬิกาไซส์เล็กลงเนี่ยมันค่อนข้างจะมา ผมว่านี่เป็นนาฬิกาหนึ่งรุ่นที่ผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ คือรุ่น Panthère หรือว่าหลาย ๆ คนเรียกว่า Panther นั่นเองนะครับ เขาจะมีอยู่ 4 ไซส์ด้วยกันนะ ผมจะหยิบให้ทุกคนดูนะ ก็จะเป็นไซส์นี่นะครับ ตั้งแต่ไซส์มินินะครับ ก็จะเป็นไซส์เล็กสุดอันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นไซส์ small แล้วก็เป็น medium นะครับนี่ก็จะเป็น 3 ไซส์ที่เป็นไซส์ standard ก่อนหน้านี้นะครับที่เขาปล่อยออกมานะฮะแต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่งจะมีไซส์ใหม่ออกมา คือจะเป็นไซส์ LM หรือว่าไซส์ large ที่ก็จะเป็นของคุณผู้ชายก็จะใหญ่ขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองขึ้นข้อกันนะครับว่าใส่ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้ผมใส่ แท้งมานะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนสายมานี่ไปตัดสายมา นอกเรื่องหน่อยหนึ่งนะครับ ผมว่าไซส์มินิเนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กมาก จะเป็นนาฬิกาที่ เหมาะกับ เป็นเหมือน bracelet นะครับ ก็คือจะคล้ายๆเป็นแบบเป็นกำไลข้อมืออะไรประมาณนั้น ถามว่าเน้นดูเวลาได้ไหมมันก็ดูได้ แต่ว่าถ้าเกิดแบบอยู่ไกลๆเงี้ยก็ แอบมองยากนิดนึงเหมือนกัน โดย Panthère ทุกโมเดลเลยเนี่ยเขาจะเป็นควอตซ์หมดเลยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นควอตซ์ที่มีคุณภาพสูงมากในตัวแบบ medium อะไรแบบนี้ครับ ก็จะเป็น แบตเตอรี่สามารถใช้ได้นานถึงแบบ 8 ปี เพราะฉะนั้นเขาก็มีการ warranty 8 ปีแล้ว ถ้าเกิดคุณแบตหมดก่อนหน้านั้น คุณก็นำมา ถ้าผมแกะไม่ออกอะ ฮึบได้แหละ ถ้าคุณแบตหมดก่อนนั้นก็สามารถมาเปลี่ยนกันที่ช็อปกันได้เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไซส์นี้ผมจะใส่ข้อมือเข้าไปได้หรือเปล่า นี่เป็นไซส์ small ก็ small จริงอะ อันนี้ผมว่าผู้ชายใส่ไม่ได้นะ มันจะเล็กไปหน่อย แต่ถ้าคุณผู้หญิงใส่ผมว่าก็พอได้อยู่ แต่ไซส์ที่ผมว่าเป็นยูนิเซ็กซ์มาก แล้วก็น่าจะเหมาะมากสำหรับทั้งคุณผู้ชายและผู้หญิงก็คือไซส์ medium นะครับภรรยาซื้อไซส์นี้ไป นะครับ แล้วผมก็อยากจะขโมยใส่มาก ผมชอบนาฬิกาเล็กใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่านาฬิกาที่ไซส์ประมาณนี้ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาที่มันใส่แล้วดูแบบวินเทจหน่อย ดูมีความคลาสสิกหน่อยไซส์ประมาณนี้ยังสามารถใส่กันได้อยู่นะครับ แต่ไซส์ที่บอกมาใหม่ ใส่แล้วชอบเลย ระหว่าง medium กับตัว large เนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่า LM นะครับถ้าเป็น Cartier เขาจะเรียกไซส์นี้ว่า LM ก็ได้หมดนะจริงๆแล้วอ่ะเอออันนี้ผมก็ใส่ได้ ผมก็ค่อนข้างจะชอบเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดเลือกก็น่าจะเป็นไซส์ประมาณ medium แล้วก็ large ประมาณนี้นะครับ ข้อดีเลยของ Panthère คือนาฬิกาเขาจะเป็นสายที่มันเป็น integrate มาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะแบบเชื่อมมากับตัวเรือนมันจะดูแบบเป็นอันเดียวกันมากๆเลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีข้อเนี่ยอยู่ 5 ข้อด้วยกัน พอมี 5 ข้อแบบนี้มันทำให้นาฬิกาเนี่ยปกตินาฬิกาจะเป็นข้อ 3 ข้อ 2 ข้อบ้าง 3 ข้อบ้างที่จะเป็นข้อใหญ่ใช่ไหมครับ แต่พอมี 5 ข้อแล้วข้อมันค่อนข้างจะแบบ พริ้วลงมาแบบนี้ทำให้ มันใส่แล้วสบายข้อมือมากนะครับ คือ มันจะมีนาฬิกาหลายรุ่นแหละที่ผมรู้สึกว่าผมใส่ สายเขาแล้วผมชอบ แต่ว่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแบบ top 3เหมือนกันที่ผมรู้สึกว่าผมใส่แล้วผมโอเคมากๆนะครับ เขาจะชื่อว่า Panthère คือมันจะแบบเป็นเสือ panther ใช่ปะพูดถึงความแบบปราดเปรียวของตัวเสือ เพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนนี้มันจะมีความปราดเปรียวแบบนั้นอยู่นะมันจะเป็นทั้งเรื่องของสายเห็นไหมมันจะแบบมีความ curve ดีมากพริ้วดีมาก แล้วก็จะดูลื่นไปกับตัวนาฬิกามากเลยนะครับ นี่คือคอลเลคชันแรกที่นำมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับ นี่คือ Cartier Tank นะครับ ก็จะมีไซส์ small ไซส์ large แล้วก็ไซส์ XL นะครับ แต่ว่าเพิ่งจะมีอันใหม่ออกมาก็จะเป็นไซส์มินิแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีให้ดูนะครับ ก็มาเริ่มต้นจากแรงบันดาลใจของ Cartier Tank ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ตามชื่อเลยคือ Tank คือรถถังใช่ไหม เขาก็จะดีไซน์เนี่ยถ้าเกิดคุณมองจากด้านบนนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น ล้อของรถถัง แล้วตรงกลางก็จะเป็นตัวรถถังนะครับ ผมหยิบให้ดูตั้งแต่ไซส์เล็กสุดเลยแล้วกันนะครับ ที่วันนี้นำมาให้ทุกคนดูนะก็จะเป็นไซส์ small ไซส์ small ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมว่าผู้หญิงใส่ได้ แต่ถ้าผู้ชายใส่อาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับ เขาจะมีทั้งสายที่เป็นสายเหล็กแล้วก็จะเป็นสายหนังด้วยนะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดนึกถึง Cartier Tank เนี่ย เราจะนึกถึงที่เป็นสายหนังมากกว่า อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ small ไปต่อที่ large ไม่มี medium นะ พอ large ปุ๊บเนี่ยผมว่าไซส์นี้เป็นไซส์ที่ลงตัวกับผู้ชายมากนะครับ ผู้หญิงใส่ใส่ได้ อาจจะไม่ดูแบบเล็กจิ๋วขนาดนั้น แต่ว่าค่อนข้างจะพอดีมากทั้งข้อมือผู้ชายแล้วก็ข้อมือของผู้หญิงนะครับเวลาเรานึกถึงแทงปุ๊บเนี่ยมัน supposed to be เล็กอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใส่ใหญ่หน่อยเนี่ย ผมว่ามันอาจจะแบบดูไม่ค่อยเข้า อันนี้ในมุมมองผมนะ แต่ถ้าเกิดบางคนข้อมือใหญ่หน่อยหรือว่าตัวใหญ่หน่อยเนี่ยใส่ที่มันเป็นไซส์ XL เนี่ยก็อาจจะเข้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมอะมีของตัวเองอยู่แล้วนะครับ เป็นไซส์ large ที่ภรรยาซื้อให้นะครับ ก็อันนี้ผมหยิบมา นี่ผมไปเปลี่ยนสายมา นี่อันนี้คือสายของเขาจากโรงงานนี่สายที่ผมแบบไปตัดเพิ่มมานะครับ ข้อดีของ Cartier Tank เลยคือว่าด้านหลังก็จะเป็น quick release กันด้วยนะครับ สายที่เขาให้มา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบเบื่อสายนี้ปุ๊บเราแค่กดเปลี่ยนได้ หรือว่าถ้าคุณจะไปตัดสายข้างนอกเนี่ย หรือซื้อสายจากในช็อปก็ได้เช่นเดียวกันครับเขาก็จะทำเป็นสายที่เป็น quick release แบบนี้ แค่คลิกเดียวเนี่ยมันก็เปลี่ยนสายกันได้แล้ว สำหรับสายที่เป็นสายเหล็กเนี่ยของ Cartier Tank ผมว่า เวลาใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะ รู้สึก มันเขาเรียกว่าไอเดีย มันตรงไปหน่อย ผมไม่ค่อยชอบ ผมก็เลยรู้สึกว่า Cartier Tank เนี่ยถ้าเกิดคุณใส่เนี่ยใส่หนังมันก็จะโอเคมาก ไซส์ตั้งแต่ mini small แล้วก็ large จะเป็นเครื่องควอตแต่ว่าถ้าเกิดเป็น auto นะครับก็จะเป็นไซส์ XL ซึ่ง XL ผมว่า มันก็ มีหลายจุดที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบ สิ่งที่ผมชอบเลยคือสายที่เขาให้มาจะเป็นสายแบบ folding clasp แบบนี้นะครับ เป็นแบบ ล็อกปิดอย่างนี้นะครับ มันก็จะใส่ได้ง่ายหน่อย แต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบคือผมเป็นคนไม่ชอบนาฬิกาที่มันมีวันที่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียที่ผมไม่ชอบใน XL นะครับ แต่ว่าข้อดีเขาก็คือเขาได้เป็นเครื่อง auto ด้วยนะ ถ้าเกิดคุณชอบนาฬิกาที่แบบกวาดเข็มวินาทีเนียนๆเนี่ยก็ต้องเป็นไซส์ XL แบบนี้นะครับ ส่วนรุ่นอื่นเนี่ยเขาจะให้เป็นเครื่องควอตซ์แต่ข้อดีเลยคือเขาจะตัดเข็มวินาทีทิ้ง ก็จะแบบเนียนๆไปได้อยู่ XL ขึ้นมาบนข้อมือของผมนะครับ ประมาณ 6.5 นิ้ว ก็เป็นประมาณนี้นะครับ คิดว่ายังไงบ้างสำหรับผมผมแอบรู้สึกว่ามันเต็มข้อมันใหญ่ไปนิดนึงนะครับนี่ถ้าซื้อคงซื้อ large นะครับถ้าแนะนำก็แนะนำเป็น large ด้วยมันถูกกว่าด้วยนะครับ อ๋อ ผมลืมพูด detail นะครับ detail ของตัว Cartier Tank เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเลขที่เป็นโรมันนะครับ มี rail track หรือว่าเป็นรางรถไฟรอบๆตัวนาฬิกาด้านในด้วยนะครับ แล้วก็เก็บด้วย blue steel รวมถึงเม็ดมะยมตรงนี้ ที่ก็เป็น blue sapphire อีกหนึ่งจุดที่คลิปที่แล้วพูดไปแล้วนะครับ คือเขาจะแบบมีตัว Secret ของ Cartier อยู่ อย่างแท้งเนี่ยจะอยู่บริเวณเลข 7 นาฬิกา ไซส์ small เนี่ยจะอยู่บริเวณ 10 นาฬิกานะครับ อันนี้ก็จะเป็น detail ที่ผมเพิ่งจะมารู้วันนี้เหมือนกัน ไปต่อกันที่รุ่นที่ผมว่าถ้าเกิดคุณอยากได้นาฬิกาที่แบบมี history แบบจ๋าๆเลยเนี่ย คุณต้องมารุ่นนี้นะครับ นี่คือ Santos Dumont นะครับ ประวัติผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะมากมาย อันนี้มันเป็นแบบ first wrist watch เลยสำหรับผู้ชายนะครับ เพราะว่าย้อนกลับไปตอนนู้นเมื่อก่อนนาฬิกาเขาจะใส่กันแบบเป็นนาฬิกาพกใช่ปะเราจะไม่ได้มีนาฬิกาที่เป็นข้อมือแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่นาฬิกาพกนาฬิกาติดตัวปุ๊บมันต้องแบบเป็นสายห้อยๆทุกคนจะนึกภาพออกนะแบบยกขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณดูมองนะครับเขาเป็นคนขับเครื่องร่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะขับเครื่องร่อนไปด้วยเนี่ยแล้วเขาจะหยิบนาฬิกาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลำบากใช่ปะเขาก็เลยไปบอกคุณ Cartier ลุยส์ Cartier ที่เป็นเพื่อนของเขาณตอนนั้นบอกว่าอยากจะได้นาฬิกาที่สามารถขับเครื่องร่อนไปด้วยแล้วก็สามารถดูเวลาไปได้ด้วยนะครับเขาก็เลยทำนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาข้อมือขึ้นมาเป็นเรือนแรกนะครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้เขาก็เอานาฬิกาที่เป็นนาฬิกาพกนี่แหละนะครับ มาใส่แล้วก็ใส่ lug เพิ่มเติม แล้วก็ใส่สายหนังรัดรอบแบบนี้นะครับ อันนี้เขาจะมีอยู่ 3 ไซส์ด้วยกันนะ จะมีเป็น small มี large แล้วก็ XL 3 ไซส์นะครับ แต่ว่าวันนี้ทางร้านเนี่ยมีให้ลองแค่ไซส์ large ซึ่งเป็นไซส์ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ นี่ไซส์ large ออกมาเป็นประมาณนี้ คือถ้าคุณอยากได้นาฬิกาที่เป็น dress watch จ๋าๆเลย แต่ว่าไม่อยากใส่แท้งเพราะแท้งอาจจะคนใส่เยอะใช่ไหม แล้วคุณก็ไม่อยากได้ Santos de Cartier แบบนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันอาจจะ sporty กันไปหน่อย คุณมา Dumont ได้เลย นี่คือแบบเรือนที่แบบเหมาะมากๆนะครับ ข้อดีของ Dumont เลยคือมันจะบาง ผมว่าไซส์เนี้ยมันตอบโจทย์มากๆนะครับ นอกจากความบางแล้ว ความใหญ่ของเรือนเนี่ยมันไม่ใหญ่เลย ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไง ผมว่าไซส์เนี้ยกำลังดีมาก คือถ้าเราเทียบนะ large ของแท้งกับ large ของ เทียบไงดี เทียบไงแล้วกัน large ของแท้งนะครับ แล้วก็ large ของ Dumont เนี่ยผมว่าเป็น large ที่มันไม่ large อะมันเป็นไซส์ที่มันถูกต้องมากนะครับ แล้วก็สายเขาที่ให้มาก็เป็นเหมือนเดิมครับ เป็น quick release นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเปลี่ยนสายได้ง่ายมากๆ แล้วสายมันเรียวเนี่ยสายเรียวมากก็เลยทำให้เวลาที่เราใส่เนี่ย มันดูแบบพอดีพอดีข้อมือ คือนาฬิกาบางครั้งเนี่ยถึงนาฬิกามันเล็ก แต่ถ้าเกิดสายอ่ะเขาไม่taper ลงมา หรือว่าสายมันแบบตรงลงมา หรือว่าสายมันแบบ lug to lug มัน ใหญ่หน่อยแบบนี้นะครับ ผมว่ามันจะทำให้นาฬิกานั้นมันดู oversize ไปเลย แต่ว่าพอเป็นอันเนี้ย lug size ของเขาเนี่ยมันกำลังดีมากนะครับ ก็เลยออกมาได้เป็นประมาณนี้ผมว่าดีมาก แล้วก็ material ต่างๆ พวก element ต่างๆ ก็มีครบถ้วนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหลักโรมันที่อันนี้มันจะมีความต่างกันนิดนึงนะ หลักโรมันเขาอะมันจะเล็กกว่าหน่อยนึงมันจะบางกว่าหน่อยนึงเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับตัวแทงนะครับ มันจะบางกว่านิดนึง หน้าปัดออกสีออก silver silver หน่อย นะแล้วก็จะมีพวกแบบรูปหมุดต่างๆ ที่อยู่บริเวณ bezel ของตัวนาฬิกานะครับอันนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากยุคนั้นที่เขาทำนาฬิกาเรือนนี้ขึ้นมาเนี่ยสมัยนั้นเขาใช้steel ในการแบบทำก่อสร้างเยอะใช่ไหมครับหอไอเฟลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันก็เลยจะแบบมีพวกหมุดน็อตต่างๆ ที่เขาไปใช้ยึดพวกเหล็กเหล่านั้น อันนี้ก็เลยเป็น element ที่มาจากยุคนั้นนะครับ ไปต่อกันที่ Santos de Cartier แล้วกันนะครับ ตัวนี้ ผมเชียร์เพื่อนเยอะมาก ถ้าเกิดบอกว่าอยากมีนาฬิกาแค่เรือนเดียวในคอลเลกชันเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าคุณต้องซื้อ Santos เรือนนี้นะครับ เพราะว่าเขาสปอร์ตก็ได้ เขาจะเดรสก็ได้ อันนี้เป็นไซส์ medium นะครับ ส่วนมากเราก็จะเห็นที่เขาขายกันจะแบบเป็น medium แล้วก็เป็น large ซึ่งผมแนะนำว่า medium เนี่ยมันดีมาก นี่ประมาณนี้ เหตุผลเลยคือไซส์มันกำลังดี เราก็ได้เครื่อง auto นะครับ เราก็ได้สายที่เปลี่ยนง่าย คือเวลาที่เราซื้อ Santos เนี่ยนะครับเขาก็จะให้สายเป็นสายเหล็กแบบนี้นะครับ แล้วก็จะให้สายหนังมาด้วย ก็ลองเลือกดูวันไหนถ้าเกิดคุณอยากจะไป dress up หน่อยก็ใส่สายหนังวันไหนอยากสปอร์ตหน่อยก็ใส่เป็นสายเหล็กแบบนี้ สายแบบ มันสายมันเรียวสายมันแบบใส่แล้วมันสบายข้อมือมาก คือปกติเวลาถ้าเกิดเราซื้อนาฬิกาสายเหล็กใช่ปะ pain point เราคือว่าเราต้องไปให้ร้านเปลี่ยนสายได้ใครที่เปลี่ยนสายไม่ได้คล่องแบบที่ผมเป็นนะฮะเพราะผมก็เปลี่ยนไม่ได้คล่องต้องไปให้ที่ร้านเปลี่ยน สมมติว่าผมอยากสลับให้ภรรยาใส่ ผมต้องไปให้ที่ร้านแล้วก็ให้เขาถอดข้อต่างๆให้ แต่ว่า ตัว Santos de Cartier ตัวนี้คุณสามารถเปลี่ยนสายของคุณได้เอง นอกจากที่จะเป็น Quick Release แบบนี้แล้วนะ อันนี้สายของเราปลดได้ง่ายมาก มันจะมีสลักอยู่เราแค่กดออกมา เนี่ยกดออกมาหลุดละ อันนี้อาจจะไม่ได้ว้าวมากเพราะว่าหลาย ๆ ยี่ห้อก็มีแบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่ผมว้าวเนี่ยก็คือว่า บริเวณ สายของเขาเนี่ยมันจะใกล้มาก ถ้าเกิดมันไม่เห็นผมจะใส่ภาพให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งให้เรากดกดปุ๊บเนี่ยเราจะดันตัวหมุดตรงนี้ออกมาได้นะครับ แล้วพอเราถอดหมุดตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถ adjust สายโดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์ไม่ต้องมี pusher ต่างๆได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดเรานึกถึงสายเหล็กปกติใช่ไหมครับ เราต้องเอาตัวเข็มเนี่ยมาจิ้ม แล้วก็ค่อยๆ ถอดไอ้ หมุดมันออกมา แล้วก็ค่อยใส่เข้าใส่ออกแบบนี้มันอาจยาก แต่ว่าเรือนนี้ เปลี่ยนได้โดยที่ไม่ต้องมี tools อะไรเลยนะครับ ก็เลยเป็นจุดที่ผมชอบมาก Element เหมือนเดิมครับ Blue Steel มี Rail Track มีโรมันที่เป็นเลขโรมันนะครับ แล้วก็มีบริเวณรอบๆ ที่ก็ยังคงเป็นพวกน็อตแบบนี้กันอยู่นะครับ ไซส์นี้แนะนำมากนะครับ ราคาไม่แรงด้วย ถ้าเกิดคุณเทียบกับไซส์ large large มันแบบราคามันแพงกว่า พอเป็นไซส์ large นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดข้อมือแบบสักแบบ7.5 นิ้วอย่างเงี้ยผมว่าใส่ไซส์ large น่าจะสวย แต่ว่าข้อมือผม 6.5 อาจจะ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แล้วไซส์ large เนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัววันที่ด้วย หลายๆคนก็รู้สึกว่าพอมีวันที่แล้วมันก็คุ้มดีใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมชอบนาฬิกาที่มันไม่มีวันที่มากกว่า เพราะว่ามันให้ความรู้สึก balance กว่านะครับ เดี๋ยวผมลองเทียบไซส์ให้ดูเวลาใส่สายอ่ะ อันเนี้ย คือข้อดีด้วยนะ เพราะว่าเขาจะมีเขียนว่าสายฝั่งนี้ต้องใส่ ที่ 6 นาฬิกา ถ่ายในกล้องไม่เห็น เดี๋ยวใส่ภาพไปดู แล้วเราใส่เข้าไปง่ายๆนะมันจะมีคำว่า 6 อยู่ตรงนี้นะครับ เราแค่ใส่เข้าไปบริเวณเลข 6 เลข 6 อยู่ด้านล่างเนาะ กดเข้าไป ปุ๊บ นี่ปุ๊บเสร็จละ อีกฝั่งหนึ่งก็กดเข้าไป ง่ายๆปุ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็คความแน่นนะ ไม่ใช่บางทีเรากดไม่แน่นเนี่ยมันอาจจะหล่นได้นะครับ อันนี้ไซส์ large แล้วก็ไซส์เอ้ยไซส์ medium แล้วก็ไซส์ large นะครับ คุณชอบไซส์ไหนกันบ้าง เนี่ยมันแตกต่างกันตั้งแต่ตัว dial นะครับ ขนาดแล้วก็บริเวณสายด้วย สายก็แตกต่างกัน สาย medium ก็จะเรียวกว่าประมาณหนึ่ง นะ ลองสังเกตง่ายๆ บางครั้งถ้าเกิดเรามีนาฬิกา เราไม่รู้ว่าฝั่งไหนมันคือฝั่ง 6 นาฬิกา ฝั่งไหนมันคือฝั่ง 12 นาฬิกานะครับนี่ ฝั่งนี้มันจะสั้นกว่า นี่6นาฬิกาสั้นกว่า ข้อมันจะสั้นกว่านิดนึง ประมาณนี้นะครับ เอาละผ่านไป3คอลเลคชันแล้ว เดี๋ยวไปดูคอลเลคชันต่อไปครับ เป็นเรือนกลมกันบ้างดีกว่านะครับ นี่คือ Ballon Bleu นะครับ ก็ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอังกฤษคือมันเป็น balloon blue นะครับ ก็คือเป็นบอลลูนสีน้ำเงินอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ จะมีอยู่หลายไซส์ด้วยกันนะ เริ่มต้นตั้งแต่ไซส์ 28 มิลนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นควอตนะครับ นอกจากหน้าปัดมันกลมเนี่ยมันจะแบบมีความนูนบนนูนล่างแบบนี้นะครับทำให้ มันเหมือนแบบเป็นบอลลูนอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่คือ 28 แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเป็นไซส์ 33 มันก็จะเป็นไซส์แบบ คุณผู้หญิงหน่อย แต่ผมว่าผู้ชายก็ใส่ได้นะครับ ไซส์นี้ 33 นะครับ จะเป็น auto แล้วนะครับ แต่ที่ผมบอกว่าอันเนี้ยผู้ชายอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าสายมันเล็กนะครับ สายมันเรียวมาก แล้วเราใส่ขึ้นมามันอาจจะดูมีความ Feminine นิดนึงแบบนี้นะครับ เห็นไหมแต่พอใส่ปุ๊บเนี่ยเห็นว่า มันแบบมันใส่สบายมากเขาบอกมันเป็นแบบ perfect everyday watch นะครับ ก็ถ้าเกิดนึกถึงนาฬิกาของ Cartier ส่วนมากจะนึกถึงทรงเหลี่ยมๆนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นทรงกลมที่ผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ขยับขึ้นมาจะเป็นไซส์ 36 มิลไซส์เนี้ยค่อนข้างจะโอเคมากสำหรับผม ผมค่อนข้างจะชอบไซส์นี้นะถ้าเกิดเป็นนาฬิกาที่เป็นเดรสแล้วก็เป็นสปอร์ตได้เนี่ยผมว่าไซส์ 36 เนี่ยกำลังดีมากเลยนะครับ นี่อยู่บนข้อมือ 6.5 นิ้วของผมนะครับ ประมาณนี้นะ อย่างที่บอกถึงแม้เป็น 36 ก็ยังแนบข้อได้ดีมาก เพราะว่าเห็นไหมคือจริงๆอ่ะมันไม่หนาเลยนะ แต่ว่าเขาใช้กระจกเนี่ยเป็นโค้งขึ้นมาให้เป็นแบบบอลลูนแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะเห็นว่าเขามีเป็น crown in case แบบนี้เนี่ยเห็นไหมจริงๆ มันคือ crown guard แหละด้านข้างปกติของ Cartier ใช่ปะเราจะเห็นเป็นเม็ดที่ เป็น blue sapphire แบบนี้ยื่นออกมาเลยใช่ไหมบางคนอาจจะกังวลว่าเออถ้าเกิดเราใส่ไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ซึ่งจริงๆมันก็ ผมว่ามันผมใส่มาผมยังไม่เคยโดนเกี่ยวนะครับแต่ว่าถ้าใครกังวลเขาก็เลยใส่เป็นแบบนี้มาให้เป็น crown guard ขึ้นมานะครับใช้คำว่า crown in case นั่นเองนะครับโดยเรือนนี้เองนะครับก็จะมีการแกะลาย guilloché มีเบเลตโรมันนะครับแล้วก็เป็นเข็มก็ยังคงเป็น blue steel กันอยู่นะครับด้วยความที่ Cartier เขาเด่นเรื่องของความแบบเป็นจิวเวลรี่เป็น chef watch ใช่ไหมครับทำให้ด้านในเนี่ยถึงจะเป็นเรือนกลมนะแต่ว่าพวก rail track ข้างในนะครับ พวกรางรถไฟข้างในเขาจะทำให้มัน curve ตามมา กับตัว crown guard ที่แบบมันดูแบบมันยวบเข้ามาข้างในประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่ผมว่าก็มีความ เออนี่คือ Cartier นะครับ แล้วก็สายของเขานะครับจะเป็นการขัด ด้านนอกเป็นขัดเงา ตรงกลางจะเป็นขัดด้านนะครับ ก็ใส่ได้หมดนะ จะใส่เป็น dress up ก็ได้ หรือว่าจะเป็น dress down ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขยับมาเป็นไซส์ 40 มิล 40 มิลอันนี้หยิบมาให้ดูเป็นสายหนัง ขนาดเห็นไหมขนาด 40 เนี่ยมันยังบางอยู่เลยนะ นี่ แล้วอย่างที่บอกแล้วว่าสายนาฬิกา dress watch ที่ผมชอบก็คือสายมันจะมีความ taper ลงมาเห็นไหมสายมันจะเรียวแล้วมันจะใส่แล้วมันจะ ดีมากใส่แล้วสบายคอมากอ่ะใส่ให้ดู 40 40 ก็ยังได้อยู่เอาจริงๆ 40 เนี่ยไม่แย่ ด้วยความที่สายเขามันเล็กเห็นไหม คือบางรุ่นเนี่ย 40 แต่ว่าด้วยความที่lug width ของเขาเนี่ยมันใหญ่ มันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูใหญ่ขึ้นไปเลย แต่ว่าผมว่าเรือนนี้ มันสายมันเรียวทำให้ 40 แต่ยังดูมีความเดรสอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้ที่เป็น folding clasp แบบนี้ด้วยนะครับ ก็ดูมีความพรีเมียมขึ้นมา คือเป็นคล้ายๆแบบ butterfly ปิดมาอะไรประมาณนั้นนะครับ 40 เนี่ยจะมีวันที่บริเวณ 3 นาฬิกาด้วย ประมาณนี้เป็น 3 รุ่นที่นำมา 4 ไซส์ที่นำมาฝากกันนะครับ มาปิดท้ายกันที่Pasha กันดีกว่า ใครที่ชอบนาฬิกาวินเทจเนี่ยผมว่าคุณต้องชอบมาก เพราะว่าเขามีการ redesign โดย Gerald Genta นะครับก็เป็นแบบเป็น คนที่แบบดีไซน์พวกแบบ Nautilus พวก Royal Oak พวก Ingenieur อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ แล้วเขาก็มาดีไซน์รุ่นนี้กันด้วยนะ ผมเพิ่งทำคลิปกับพี่ปอไปนะครับ พี่ปอบอกว่าชอบรุ่นนี้มาก เพราะว่าเขาเป็น design by Genta นะครับ อันนี้ผมขอหยิบมานิดนึงแล้วกัน เพราะว่าชื่อเขายากมาก คือตอนแรกเนี่ยเขา ดีไซน์ให้กับบุคคลที่มีชื่อว่า เอลกาอูนะครับ ซึ่งเขาเป็น Pasha of Marrakesh ของโมร็อกโกนั่นเองนะครับ ก็เหมือนเป็นชีค เนาะประมาณนั้นเป็นคนที่แบบใหญ่ๆหน่อยของโมร็อกโกเนี่ยแล้วเขาก็เป็นแฟนของ Cartier มาอย่างยาวนานแล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกคุณ Cartier เนี่ยบอกว่าเขาอยากจะได้นาฬิกาสักเรือนหนึ่งที่มันสามารถใส่สปอร์ตเขาเลยดีไซน์เรือนนี้ออกมานะครับนี่ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียง detail แล้วกันว่ามันมีความสปอร์ตกว่านาฬิกา Cartier ทั่วไปอย่างไรกันบ้างนะครับ ตอนนั้นที่เขาทำเหมือนเป็นการ tribute ให้กับ คุณ Pasha ไปนะครับแล้วก็นำมาขายเป็น commercial อีกครั้งหนึ่งในปี 1985 ก็ได้เจโรเจนต้าเนี่ยแหละนะครับมาดีไซน์นาฬิกาเรือนนี้ออกมา คือครั้งแรก ๆ เลยเนี่ยเราจะเห็นว่านาฬิกาเรือนนี้เขาจะมีเป็นลูกกรงอยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาตั้งใจทำให้มันป้องกัน กระจกด้านใน เพราะกระจกด้านในเมื่อก่อนจะเป็นแบบพวกพลาสติกใช่ไหมมันก็จะแตกง่าย แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เป็นพวกแบบ sapphire crystal กันแล้วก็ป้องกันได้ดีมากขึ้น เราจะเห็นนาฬิกา Pasha เนี่ยมีไอ้ลูกกรงเนี่ยกันอยู่เนี่ยเยอะมาก แล้วใครที่ชอบนาฬิกาวินเทจเนี่ยผมก็ว่าคุณก็น่าจะชอบมากเหมือนกัน เพราะว่ามีกลิ่นอายของยุคนั้นเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเรือนนี้เองเนี่ยมันจะมีความพิเศษคือบริเวณเม็ดมะยมตรงนี้นะครับ ด้วยความที่เขาบอกต้องการเป็นนาฬิกาสปอร์ตใช่ปะเขาเลย หมุนเม็ดมะยมตรงนี้ออกมาได้ นี่ ตรงนี้เขาทำขึ้นมาเพื่อ ป้องกันน้ำเข้า แต่หลายๆคนก็บ่นเหมือนกันนะบอกเออแต่จริงๆเม็ดมะยมของเขาเนี่ยมันไขยากมันเล็กแบบนี้ผมไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับนิ้วมือผมเนี่ยผมไขได้นะ ผมไม่รู้สึกว่ามันไขยาก แต่ถ้าเป็นฝรั่งที่แบบมือใหญ่ๆนิ้วใหญ่ๆคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไขยาก ก็อาจจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน โดยนาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิกาออโต้นะครับ มีจุดเด่นที่แตกต่างกับรุ่นอื่น รุ่นอื่นเราจะเห็นนะว่าเขาจะเป็นเลขโรมันหมด แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะเป็นเลขที่เป็นอาราบิกนะครับ ผมหยิบเทียบไซส์ 35 กับ 41 นี่ 35 แล้วก็ 41 เลขจะเป็น เลขอาราบิกนะครับแบบนี้ ก็จะมีความแตกต่างกับ Cartier รุ่นอื่นๆ แล้วก็จะเป็นดีไซน์ square คือด้านในใช่ไหมตัว rail track ข้างในจะเป็น square in circle เป็นดีไซน์ของเขาคือสี่เหลี่ยมอยู่ในวงกลมนั่นเองนะครับไซส์ 41 นะครับ ก็จะมีวันที่อยู่บริเวณ 4 นาฬิกาตรงนี้ด้วย แล้วเข็มเนี่ยปกติ Cartier เราจะเห็นว่าเข็มเขาจะเป็นเข็ม sword นะฮะ ก็คือเข็มเป็นรูปดาบนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเข็มที่เป็นทรง diamond ผมเทียบไปดูแล้วกัน อันนี้เข็มรูปดาบ ก็จะแหลมๆเรียวๆแบบนี้ แต่ถ้าเป็นทรง diamond เนี่ย ก็จะเป็นทรงที่มันออกเป็นแบบ shape ขึ้นมาเป็น diamond แบบเหลี่ยมๆขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่า shape อะไรอะ สี่เหลี่ยมคางหมูเรียกว่าสี่เหลี่ยมอะไร โอ้สักอย่างนะครับ มันจะเป็นทรง diamond ขึ้นมาประมาณนี้นั่นเองนะครับนี่เป็น Pasha นะครับไซส์ 35 มิล แต่ผมว่ามันใส่แล้วมันดูใหญ่กว่า 35 นะ ด้วยความที่ขอบ bezel ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะดูใหญ่เลยนะครับทำให้มันดูใหญ่กว่า 35 นะ แล้วก็ 41 มิล มันจะไม่หนามาก ขนาด 41 มิลนะครับทุกคน ใส่แล้วแนบข้อ ด้วยความที่ lug เขามันไม่กลางเห็นปะยังได้นะแต่ก็ใหญ่นิดนึงแหละ ประมาณนี้ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของทั้งตัว Ballon Bleu นะครับ แล้วก็ตัว Pasha เลยคือ ก็ยังคงมี Quick Release อยู่ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับนี่ก็กดเปลี่ยนง่ายๆ ก็น่าจะประมาณนี้เป็นคลิปที่ผมดีใจมากที่วันนี้ได้มาทำนะครับ พามาดู 5 คอลเลกชันของ Cartier นะครับ จริงๆเขามีแบบรุ่นแบบ ผมไม่แน่ใจอ่านชื่อถูกป่ะที่เขาดีไซน์มาจากเต่าอะ Tortue Tortue Talk to นะครับ อันนั้นผมชอบมากนะครับ แต่ว่าเห็นว่าตอนนี้ไม่มีขายแล้วป่ะ เป็นวินเทจแล้วเสียดายมากนะครับ ผมชอบรุ่นนั้นมากเลยนะฮะ ก็ถ้าใครมีจะขายก็ทักมาบอกหน่อยแล้วกันครับ วันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับ 5 คอลเลคชันคุณชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย หมดแล้วนะครับวันนี้ เยอะมาก